มันจะงับขาเต่า
หยุด พี่นำโชครำคาญแล้วเห็นไหม อืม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 เบิ้งเบิ้งเอาพี่น้องเบิ้งเอา เบิ้งเอา
กัดกระดองเต่าไม่ได้มากัดขาแม่แทน
<laughs> มันร้องเห็ดเบิ้งน่ะมันร้องกัดพี่มีตังพี่น้ำโชคเบิ้งรถเป็นหยังมันสิได้ถึงนี่ละเทศไปอยู่วัดพอมันนี่สิเป็นคนเอาไปฝากหลวงท่องไว้ รู้จักปะ ฮะ
รู้จักไหมรู้จักไหมรู้จักรู้จักไหม
รู้จักไหม
หมาวัดเนี่ยหมาวัดรู้จัก
รู้จักไหมหมาวัดอะรู้จักไหมอยากสมัคร เดี๋ยวพี่นำโชคมองพี่นำโชคมองแรงเลยเห็นไหม
น้ำโชคบอกอย่ามาแตะตัวฉัน
นำโชคบอกลำคาญเด้วะ <laughs> พี่น้องเมืองเนี่ยโอ้ยขี้ดื้อคัก
การเล่นกับเฮงเฮงได้ต้องมี skill การหลบ
<laughs> อืมพุ่นพุ่น
เฮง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 
พี่น้องข่อยพุ่นไปกวนพี่มีตังมันเอาหยุดหยุดหยุด
อืออืออื
หยุดหยุด
อ ดูสภาพ
<laughs>
สภาพ
หมาข่อย
มาแล้วมันยอมให้เกาด้วยนะ
อืม หมาค่อยเป็นหมาตลกหมาค่อยเป็นหมาตลกหมาตลกหมาหมาตลก
หมาเฮงหมาเฮง
ดื้อพ่อมาเป็นตลกอย่างเดียว
หมาเฮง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 
นี่ไงลูกนำโชคมีตังน้องอะกล้วย อันนี้
น้ำโชคกินกล้วยหมดแล
เอ้
วน้ำโชคกินกล้วยหมดแล
อนำโชคกินเร็ว้นำโชคชอบกินกล้วย
ว เฮงเฮงมาเร็วเฮงเฮง
มีตังก็ชอบ